โอเคครับก็ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม minecraft เอาชีวิตรอด EP 4 นะครับผมก็ นะครับผมอย่างที่บอก ผมบอกที่ก่อนแล้วว่าผมจะมาตัดไม้ก่อนนี่ไงตัดไม้แล้วนะบ้านผมขาดแคลนไม้ นะครับผม งั้นคลิปนี้เราจะไปไหนดี ลงเหมืองแล้วกันอย่างที่คลิปที่ผมบอกล่าสุดนะฮะ เอาชิบหายลงบ้าน Help me please ก็ถ้าพูดแบบกำกวงนิดหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีนี่แบบมึนๆนะผม โอ้กระตุกกระตุก มึนๆนิดนึงนะฮะก็ ไม่ได้ละมากเลยตอนนี้ นะถามว่าทำไมมึนเดินเล่นมึนครับ <laughs> ไม่รู้เด้ผมอยู่ดีผมก็เมารถ ใช่หรือเปล่าเบล นะครับผมตอนนี้ขอรอสักครู่นะครับผมก็ หาบ้านอยู่ไหนฮะบ้านถามว่าบ้านอยู่ไหนฮะเฮ้ยโอ้โหแค่ไม่ใช่แครอท แอปเปิลแอปเปิล เราจำได้บ้านเราตรงนี้ ผมจะบอกนะครับว่าวิธีนะครับผมอันนี้พูดไปเรื่อยๆนะครับผมว่าบอกว่าวิธีทิ้งของทีเดียวเงี้ยทำยังไง หลายคนไม่รู้หลายคนก็รู้แล้วนะครับผมก็ บอกไว้ก่อนบอกว่าคนไม่รู้ละกันเนาะว่า นี่ฮะกด Ctrl ครับผม Ctrl Q นะผมถือว่าทิ้งหมดเลยนะผมถ้ากด Q ทิ้งทีละอันเนี้ย เดี๋ยวนะฮะกดทิ้งทีละอัน อันเงี้ยเอ้ยมันช้าเกินไปอะไรวะเนี่ย ไม่โอ้ หมูไม่ได้ใจวัยรุ่นเลยอะไรประมาณเนี้ยฮะก็กดนี้ไปก็ได้แต่ก็เสียคือแบบนิ้วก้อยจะฉีกเอานะกดนานๆมันบ่ได้มันบ่ได้นี่ สำหรับดูแล้วมันฟาร์มข้าวเราฟิงโอ้ค้าง ฟิงเสร็จแล้วครับผมนี่ รูปแบบอาจจะไม่สวยนะครับผมก็ sorry กันด้วยนะครับผมไม้ ขอไปครับ พอดีว่าเมื่อกี้ I love you อยู่ครับผมไม่ใช่นะจามครับผม มาฮะก็คลิปนี้ถามว่าลงเหมืองกันดีกว่า เหล็กเราขาดแคลนโคตรๆเลย นะฮะ คือแบบบ้านตอนนี้คือ จนเป็นจนอะ จนมากๆไม่จนจนจนมากๆด้วยนะผมก็ EP นี้ลงเหมืองกัน ลงเหมืองกัน สามอัน เราไปขุด obsidian ทำประตูนรกดีกว่าไป ขอไปนะครับว่าอาจจะมีเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดไปฟึดมา ก็ sorry กันด้วยเด้อ นะช่วงนี้เป็นหวัดครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองไงเป็นหวัด ปรับไมค์ไม่ตรงสักที โอเค อาจจะตรงละอาจจะได้ยินเสียงเบาเบาดังเบาดังก็ขออภัยด้วยนะครับ คือพอดีปรับไมค์ไปมา ก็อาจจะ sorry กันด้วยนะจ๊ะ นะก็ครับ ครับเอ้ยไม่ต้องครับแล้วมั้ง มีถังน้ำไหม ว่าแต่เดอะถังน้ำถังน้ำเอาถังน้ำไปไหนอ๋อ ถามว่าเอาถังน้ำไปทำไมนะ เวลากระตุกไงเราถ้าเราวางน้ำทันเราก็ไม่เจ็บถูกไหม ถ้าเราวางน้ำไม่ทันล่ะจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวแกแอปเปิลนะ โอ้ยโอเค โอ้ยวัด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  คืนนี้เราจะไม่หลับไม่นอนนะผม เลอเลย เลอทักครับผม ไม่ใช่ละ ถามว่าตู้เนี่ย ทำไมผมไม่ enchant เลยผมรอเวล30นะฮะคือ ถามว่าทำไมต้องรอ ก็เพราะ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ คือเวลาเรา enchant เลเวล30คือจะเสียแค่3เลเวล มันจะคุ้มกว่ากันไหม ว่าคุ้มแบบว่าสุดๆอะคุ้มสุดๆอะ คุ้มอยู่นะผมว่า คุ้มโคตรๆเลย นะฮะ เดี๋ยวทำทอสก่อน โอเค ถามจริงโค้ดหมดบ้านแล้วใช่ไหม ให้ตาถึงซาร่า โอเคครับผมเอาสติ๊กไปด้วย โอเค สำหรับใครอยากให้ผมเล่นมอดไหนก็ โพสไว้ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวผมหารถเล่นเอา ผมก็รู้สึกเบื่อๆเหมือนกันเนี่ย ตอนเนี้ยอยากลองแบบเล่นหลายๆอันดูอย่างเงี้ย เดี๋ยว แลซ้ายไม่ใช่แลขวา แลขวาหันเจอเหล็กก้อนหนึ่ง ช่วงนี้ผมขาดแคลนเหล็กคือ ไม่ขาดแคลนหรอกคือผมเจอเยอะแหละแต่ผมไม่ขุดไง ช่วงนั้นกำลังหาแบบ เพชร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 อยู่ไหนเพชรอยู่ไหนเงี้ย เลยแบบ ไม่อยากแบบ ความคิดคือแบบ เหล็กคือไม่ต้องการอ่ะตอนนั้นผมคิดคือตอนไม่ต้องการแต่ช่วงนี้คือ เหล็ก เหล็กแล้วก็เหล็ก โอ้โห พี่ครับไม่ต้องมาเยี่ยมผมโอ้ เฮ้ย ทำไมไม่ได้ยินเสียงซอมบี้ ออกไปก่อนเดี๋ยวปรับ แป๊บนะฮะคือ เกี่ยวนี้หรือเปล่า สภาพอากาศศัตรูสภาพ บล็อก ปรับไม่หมดเลย สภาพอากาศไม่น่าเกี่ยว โอ้ทำไมเสียงอะไรอ่ะ เพลงเหรอ โอเคฮะไม่ใช่ ผมว่ามันเกี่ยวกับอะไร หูฟังผมหลุด <laughs> หูฟังผมหลุด เอ้หูฟังหลุดหูฟังหลุด เสียงเพื่อนนี่ปิดไปก็ได้มั้งศัตรูนี่60เยอะกว่าเพื่อนไปเลย ฮะ ผมเราจะมาเดินสำรวจกันโอ้เด็ก เดี๋ยวเราตอนกลับค่อยขุดแล้วกันนะ <laughs> เป็นงี้แล้วผมอะโลกเป็นโลกครับผมเป็นโลกเป็นโลก คือแบบ มีเพชรไหมอะ โอ้ โหขุดกันฮะ เราสายขุด ไปฮะขุดไปฮะ ผมอยากเจอ spawn monster อยู่นะ อุ้ยอุ้ยเชี่ย โอ้สะดุ้งจริงครับเมื่อกี้ผมไม่รู้มันจะลงมา ไอ้สอง ผมว่าปักท็อตแล้วนะมันลงมาได้ไงวะ เกิดมาจากไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้ครับขุดครับผม มองไกลๆทรายเหมือนบล็อกเหล็กไหมไอ้บล็อกเพชรไหม อ่ะ ผมว่าเหมือนนะ ผมหลอนไปแล้วรอบหนึ่งผมนึกว่าบล็อก ทุย ผมนึกว่าบล็อก ทองหนูว่าบล็อกทองมาเกิด มา อะไรเขาเรียกอะไร เหมือนใครวางไว้ตรงนั้นนะผมแบบรีบขุดอะตอนนั้นมาอ่านชื่อดูเป็นทรายครับผมแห้วเลย แห้วเลยครับผมเฟลแดกนะฮะ ทำไมมันไม่มีเสียงพวกเนี่ย โอเค ทำไมเสียงเก็บมันไม่ดัง เดี๋ยวนะสักแป๊บหนึ่ง แป๊บนะปรับไมค์ด้วยละประเด็นอะเดี๋ยว เขายังเข้าที่ระวังไป ไปยัง ไปไป โอเคไปก็ไป โอเค โอเคฮะ ถ้าไมค์นี้ไม่ดังก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผม เขียนเอาอาจจะไมค์จะหลุดเงี้ยผมปรับปล่อยเงี้ยฮะ โดนบ่อยอุ้ยเดี๋ยวเจอแล้วครับผมอุปสรรคไว้พุ่งชน เอ้ยเอาพัง โอเค โอเคครับผมเจอทองครับผม ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นมาเลยหรือเปล่า โอเค โอเค ถ้าเจอเพชรนี่จะเป็นแบบพระคุณอย่างสูงเลยนะ ผมกลัว 1.9 เงี้ยแล้วมันฆ่า Ender Dragon ยากอ่ะผมว่านะ ที่ผมคิดคือผมว่ามันสู้ยากอยู่นะ สู้ง่ายไม่ว่าเลยมันสู้ยากยาก นะเราจะไปไหนกันดีต่อ จะข้ามฝั่ง อะไรเอ้า เนี่ยเห็นไหมเหล็กกับทองไม่เหมือนกันเลย เอา ท็อตกูเอามา เจ้ารู้ไหมว่าท็อตนั้นมันหายากแค่ไหน นะฮะ โอ้โห เยอะอยู่นะ โอเค เก็บครับผม ตอนนี้ถามว่าเก็บทองทำไม เผาแล้วก็เดียวครับผม คือที่ผมคิดนะ คือหา NPC ครับผม NPC แบบกำลังยังไม่กลายร่างเต็มตัวแล้วนะ ซอมบี้วิลเลเจอร์หรือเปล่า เขาพูดงี้หรือเปล่านะ ผมไม่รู้ นะ เราจะได้เป็นมีหมู่บ้านสักที เราหาหมู่บ้านไม่เจออ่ะ เราต้อง ผลิตขึ้นมาเอง อยู่เนาะ ถูกปะวะ ผลิตขึ้นมาเองอ่ะ ไม่ใช่ ต้องปรุงยาแบบ ให้มันนั่นอยู่แล้วสมานแผล ผลิตขึ้นมาเองแม่งฟังแม่งๆ ข้าจะผลิต NPC ขึ้นมาเอง ไม่ต้องห่วงหรอก แฮะ โอเค เหล็กเยอะอยู่นะ โชคดีครับผม ตอนแรกเรามาเราเจอเลวินไง เราขุดมาเนี่ยดงดิ่งดิ่งดิ่งมันเจอเลวิน ถือว่า ทำให้เรานี่มีสภาพแวดล้อมในการเล่นนี่ดีขึ้นนะ ผมว่าเจอเลวินนะ ใหญ่ๆเงี้ย ดีคุ้ม คุ้มสัสๆนะฮะผม ก็คลิปนี้อาจจะมีทุกคลิปแหละ อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ แต่ผมไม่เยอะ ไง แบบ ขาดคำหยาบมันไม่ได้ไม่สนุกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ สำหรับผมคิดนะ คือแบบไม่มีคำหยาบงี้มันแบบมันไม่ใช่ตัวเองอะ ผมว่าบางครั้งอะ เห็นไหมผู้เคยแบบคนแบบอาจจะพูดแบบเคยพูดแบบ เหี้ยสัตว์นะครับผมก็อาจจะเป็นแบบบางคนนะแบบพูดจนติดแล้วคล้ายๆกันอะ แล้วพูดแบบครับ ครับพูดไงเยอะๆมันผมว่าไม่ไหวอะ ผมคิดคือผมว่าไม่ไหวเหมือนกัน นะฮะ ถ้า กูปิดเสียงแล้ววะทำไมไม่ได้ยินเสียง EXP เหล็กเยอะมาก เดี๋ยวเราเวล30ครับผม เอนชาร์จรัวๆ สภาพอากาศไม่ใช่ นี่หรือเปล่า โอเค เราจะสำรวจเรื่อยๆครับผม สำหรับใครนะครับผมที่แบบ ใครเคยแบบได้ยินเสียงบ้างแบบเป็นเสียงคล้ายๆแบบ เหมือนแบบเวลาเราแบบพูดน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีเสียงเพลงอยู่ข้างหลังเขาเรียกอะไรไม่รู้อะนะใครมีบ้างครับผมว่าจะ คิดว่าเพลงไหนหนุกๆนะช่วยเม้นไว้ด้านล่างหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเอามาใส่คลิปเอาก็ได้ เดี๋ยวผมใส่คลิปไว้ โอเคไหม มันจะได้แบบเวลาผมเงียบไปมันจะได้แบบคลิปมันจะได้ไม่เศร้าโศกเสียใจอย่างเงี้ย คลิปจะได้แบบ กระปี้กระเป๋าเงี้ยใช่ โคเยอะไปไหนวะเฮ้ย นะเดี๋ยวรอเด็กสัก ชุด2ชุดก่อนแล้วก็ไปขุด obsidian กัน อยู่เนาะไปฮะเอ้ย ถึงชุดไหม เราโคแค่ชุดเดียวก็พอแล้วมั้งมาเนี่ย ประเด็นคือโคผมไม่เก็ตขุดอ่ะมันเยอะ ถ้ามีเพชรงี้เดี๋ยวโอ้โหขุดทั้งวันอ่ะ นะฮะบาย เฮ้ย เดี๋ยวมอนเกิดทำไง ดิ เมืองใหญ่อยู่นะถ้าไปตามรอบๆกำแพงเนี่ยว่าเมืองใหญ่ โอเคสวัสดีครับพี่อะไรล่ะ บี้เดอะสกาไม่ใช่คนละบี้กัน พี่ เราจะมาลองกันว่าจะเป็นไง อย่างนี้นี่เองครับผมมาตกที่สูงเอ้ย ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษจริงพี่ อะไร ต่อยเปล่าต่อยเปล่า เมืองที่สุดแล้วใช่ไหม โอเคฮะเรามา ขุด obsidian 10ก้อนกันดีกว่านะฮะ ขุดไปครับผม แตบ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  ช้ามากขุด วันก้อนแล้ว ขุดไปครับผม ขุดไปขุดไป โจโจเฮ้ยได้ปะได้นะ ทำไมเสียง drop มันไม่ได้ยินวะ เสียง drop มันไม่ได้ยิน เอ้ยเสียง มันไม่เห็นได้ยิน แตบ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  เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนวะน่าใช่เลย ได้ยินละ น่าเหล็กอะบอกแล้วฮะ บนของเลวินเนี้ยขอบขอบแม่งมีเหล็กเยอะจะตายห่า นะประเด็นคือเราไม่ใช่ทาซานไงเราขึ้นไป 1 2 3 4 4ก้อนแล้วครับผม นะสู้ๆ10ก้อน หุยเลหุยหุยเลหุย แปะ5แล้วครับผมเหลือ5ก้อน สู้ๆเบลสู้ๆเบล แต่ว่าเป็นเรื่องจริงถ้าขุดแบบนี้เพราะว่าขุดแป๊บเดียวเองเนาะ ไหนขุดแล้วมาหลอมเงี้ยว่าจะเป็นไงวะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะโอ้โหแบบถ้าไม่ครับแบบ ผมเคยเห็นคนเล่น minecraft อยู่อันนึงนะเป็นพี่คัชชาหรือเปล่านะพูดได้หรือเปล่า นะครับผมก็คนอื่นน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมก็จะเป็น mod หนึ่งอะที่มันเป็น mod เอาชีวิตรอดมากๆเลยแบบ กว่าจะได้ไม้หินโอ้โหแบบ ต้องหินมาแกะสลักเงี้ยแบบเก็บหินตามทางแล้วแกะสลักเงี้ยเหมือนยุคก่อนเหมือนยุคก่อนอะแบบงั้นเราอยากได้มากเลย ผมว่าเล่นน่าจะสนุกดีนะแบบ hardcore ฝุดๆอะ ว่าอย่างนั้นก็ดีอย่าง เพราะโอเคครับผมไป จะสนุกกันแล้วเราขึ้น เราจะไปตำรวจไหนดี ข้างบนมีอีกเหรอ โอเคขึ้นไป เราจะขุดเหล็กก่อนเลยเอ้ยมีทองด้วย โอเคขุดครับผม ผมอยากทำฟาร์มเขาเรียกนะทำฟาร์ม NPC ด้วยแหละ แต่ตอนนี้เราไม่มี NPC ไงเราทำไม่ได้ มีว่าไปอย่างเราไม่มีไง โอ้ค้างครับผม เฮ้ย อย่าบอกต้องปักท็อตอะ ชิบหายละ ชิบกาว เราอยากผมอยากที่ผมคิดคือตอนนี้คืออยากเจอหมู่บ้าน NPC เอ้ยไม่ใช่ เจอเขาเรียกอะไรวะ spawn monster อยากเจอ spawn monster อยู่นะ มากๆเลย โอเคครับ คุยหน่อยเราขึ้นแล้วครับผม โอเค เฮ้ยจ้า เฮ้ยผมเก็บลูกซอมบี้สุดอะ ขี้ ขี้ เฮ้ยได้ potato แล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรอะ What the fuck bitch ครับผม สโตนครับผม ถ้าผมมีงบนะถ้าผมมีงบแบบ เฟื่องฟูกระจกนะแบบผมจะเอามาวางอันนี้เลย ผมว่ามันมีโอกาสที่จะเจอเพชรได้ง่ายกว่านะบนลาวากระจกมาวางเงี้ยจะได้รู้ไงว่า เฮ้ยตรงนี้มีเพชรนะตรงนี้มีเพชรนะเงี้ยผมว่าได้ดูง่ายกว่านะว่าวางน้ำเงี้ยวางน้ำมีโอกาสแบบ obsidian มันปิดอย่างเงี้ยแล้วแบบดูไม่ได้ ดูไม่ได้ไง ถูกไหมถูกไหมเป็นเหมือนกันไหมฮะว่าเวลาปิดเนี้ยฟึบ obsidian จะปิดหมด เนี่ยสมมติเนี้ยปิดหมดเนี้ย อาจจะมีเพชรอยู่ข้างล่างเนี้ยเราไม่รู้ถูกไหม ทำไงอ่ะ ก็ไม่ได้ไป แค่นั้น ทำไมเขาถึงเอาเพชรอยู่ใกล้ลาวาวะ สังเกตไหมฮะคือแบบตรงไหนมีลาวาเงี้ยส่วนมากนะส่วนมากที่ผมคิดตรงไหนมีลาวาตรงนั้นต้องมีเพชร อ่ะผมกล้าพูดเลยบางครั้งอ่ะ ผมเจอส่วนใหญ่คือตรง ตรงนี้ไม่ได้มานี่หว่า จะหลงไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขึ้นครับผมขึ้นละขึ้นละเราขึ้นแล้วครับผมขึ้นเลย เราจะเริ่มลามไปแล้วผม นี่ไงน้ำ ตักแม่มหนึ่งที ลาพิช บ้านเราขาดลาพิชหรือเปล่าไม่ขาด เราจะขึ้นไปทำประตูนรกกันดีกว่าเนี่ย เราขุดลาพิชเสร็จเราขึ้นบ้านดีกว่า ลาพิชในการ enchant ผมอยากได้เนี่ยจะได้ปั๊มเลเวลด้วยแหละประเด็นนะที่ผมคิดอะ ไปฮะไปฮะ กะว่าจะมาขุดให้หมดซะหน่อย จำทางไว้ครับผมเอาชิบหายหลง ออกมาจากข้างบนมาจากข้างบนจำได้ละ เอาท็อตหมด ครับผม เหมือนได้ยินเสียงพวก เอ้า What the fuck หลอนนะ เอา อู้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  ไอ้สอง จะบึ้มหลังพี่เหรอเร็วไป100 ปี อ๋อเยอะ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  กูปักทอนแล้วมึงมาจากไหนกันเนี่ย ไปแล้วไปเร็วไปเร็ว นะขึ้นไปบนนะครับ ในคลิปหน้าเรามาทำตรงนี้ไหม ทำบันไดเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงได้สะดวกหน่อย คลิปหน้ามาทำ คลิปหน้าถ้ามีเวลาพอผมมาลงไปนรกด้วยอ่ะ ผมไม่อยากให้เลย20 กว่านาทีไปหน่อย มันช้ามันอัพลงช้า อุ้ยเดี๋ยวโปเตโต้มาโหเก็บไว้ยิ่งชีพ โอเค เพาะพันธุ์วัวครับผม เราทำตัวตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า นี่ เช็คศึกสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หน่อย หนึ่งวะ ประเด็นคือไม่ได้หาหรอก จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 เจ็บ ออกไป ออกไป เฟี้ยวฟาวมาพ้าเผา ไปฮะผม เราจะเข้าประตูนรกไปแล้วครับผมแล้วก็ อ่ะ เชี่ย ทิ้งมาด้วย โอ้ sorry เผานะ ไปเผาไป เฮ้ย เก็บทองก่อน เอ้ยเดี๋ยว นี่ เราจะมาใส่นี่กัน เราจะไปหานั่นนะเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมเรียกว่าก้อนกรวดแล้วกัน กรวดนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าก้อนกรวดเลยแหละ เราไม่มีกรวดนั่นกรวดหรือเปล่า กรวดหรือหิน กรวดครับผม น่าได้แล้วเว้ย โอเคระวังคืนให้นาย โอเค เนี่ยอยากได้แค่หลอดอะมันเลี้ยงหมูได้อะโปเตโต้ไม่ใช่ว่า ไม่อยากได้นะคืออยากได้เหมือนกันแต่ อยากได้แครอทอะพูดตามตรงเลย ฮะ เรามีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเว้ย นี่เราไปเข้านรกกันแต่แตนแต่แดน เข้าไปดีนะ โอ้โห ไอเบนเรารัวๆเลย เฮ้ยขึ้นเลยรัวๆตกรัวๆเลยเฮ้ย โอ้โห อย่าประตูนรกกู ประตูนรกกูประตูนรกกูว่าวะเฮ้ย แต่ได้ เออ ไม้ไม่ได้แอมพี่หน่อยสอง เอานะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับก็ ประตูนรกเราเสร็จแล้ว แร่เราขุดแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันดี ไปตะลุยนรกกันไหมตะลุยนรกกันดีกว่าไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลานะครับผมสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ